สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ สำหรับรูปนี้นะคะ ก็จะมีสัตว์อยู่สามชนิดนะคะ เราไปนับจำนวนของแพะกันก่อนนะคะ แพะเรามีกี่ตัวนะคะ เราไปนับพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แพะเรามี สิบเอ็ด ตัวนะคะ ต่อไปวัวค่ะ วัวเรามีกี่ตัว เราไปนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วัวเรามีแปดตัวนะคะ ต่อไปแกะ ส่วนแกะล่ะคะ มีกี่ตัวเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แกะเรามี สี่ตัวนะคะ สำหรับโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ เราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันนะคะ มีแพะ สิบเอ็ด ตัว มีวัว แปด ตัว มีแพะและวัวรวมกันกี่ตัว ส่วนที่บอกว่ามีแพะ สิบเอ็ด ตัว มีวัว แปด ตัว เราเรียกว่าอะไรคะ เราเรียกว่าสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ส่วนมีแพะและวัวรวมกันกี่ตัว คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สิบเอ็ด บวก แปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ จากรูปนี้นะคะ เราจะมาช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการลบกันค่ะ เราบอกว่ามีแกะสี่ตัว มีแพะ สิบเอ็ด ตัว มีแพะมากกว่าแกะกี่ตัว สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ มีแกะ สี่ตัว มีแพะ สิบเอ็ด ตัว สิ่งที่โจทย์ถามคือส่วนที่บอกว่ามีแพะมากกว่าแกะกี่ตัวนะคะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สิบเอ็ด ลบ สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จากรูปนี้นะคะ เรามีไก่อยู่กี่ตัวคะ แล้วไก่ที่อยู่นอกรั้วกี่ตัว อยู่ในรั้วมีกี่ตัว เราไปช่วยกันนับกันค่ะ เราไปดูไก่ที่อยู่นอกรั้วก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าตัว ไก่ที่อยู่ในรั้วมีกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับรวมกันเป็นกี่ตัว เมื่อกี้ในรั้วมีเจ็ดตัวนะคะ นับต่อนะคะ นับ นับรวมกันโดยนับต่อจากในรั้ว นับนอกรั้วค่ะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เรามีไก่ทั้งหมด สิบสอง ตัวนั่นเองนะคะ เรามาช่วยกันตั้งคำถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการบวกกันค่ะ มีไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัวอยู่นอกรั้วห้าตัวนะคะ มีไก่ทั้งหมดกี่ตัว เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เจ็ดบวกห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สำหรับโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ เราก็จะได้ว่าไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัวอยู่นอกรั้วห้าตัว มีไก่ทั้งหมดกี่ตัว ไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัวอยู่นอกรั้วห้าตัว คือสิ่งที่ ยังไงคะ คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ส่วนมีไก่ทั้งหมดกี่ตัว คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เราไปช่วยกันตั้งคำถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการลบกันค่ะ ซึ่งเราจะใช้โจทย์ใช้รูปภาพเมื่อกี้นะคะ รูปภาพของไก่อยู่ในรั้วกับนอกรั้วนะคะ มีไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัว อยู่นอกรั้วห้าตัว ไก่อยู่ในรั้วมากกว่าอยู่นอกรั้วกี่ตัวนะคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เจ็ดลบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม หรือมีอีกวิธีค่ะ เราบอกว่ามีไก่ทั้งหมดสิบสองตัวอยู่นอกรั้วห้าตัว มีไก่อยู่ในรั้วกี่ตัว เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สิบสองลบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม โจทย์ปัญหาการลบนะคะ ไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัว อยู่นอกรั้วห้าตัว ไก่อยู่ในรั้วมากกว่าอยู่นอกรั้วกี่ตัว สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ไก่อยู่ในรั้วเจ็ดตัว อยู่นอกรั้วห้าตัว สิ่งที่โจทย์ถามก็คือไก่อยู่ในรั้วมากกว่าอยู่นอกรั้วกี่ตัวนะคะ และอีกหนึ่งวิธีนะคะ มีไก่ทั้งหมดสิบสองตัว อยู่นอกรั้วห้าตัว มีไก่อยู่ในรั้วกี่ตัว สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ มีไก่ทั้งหมดสิบสองตัว อยู่นอกรั้วห้าตัวนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถาม มีไก่อยู่ในรั้วกี่ตัวนะคะ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ จากภาพพร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราจะมีรูปภาพมาให้หนึ่งรูปนะคะ แล้วนักเรียนเขียนทั้งประโยค อาจขอโทษค่ะ เขียนทั้งโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เรามาดูจากรูปภาพนะคะ จากรูปภาพต้นกล้านะคะ มีมะม่วง ออยู่ในตะกร้าที่ถืออยู่คือในตะกร้าแล้วก็อยู่ในถาดนะคะ เรามาดูว่าจะสร้างเป็นโจทย์ปัญหายังไงนะคะ ก่อนอื่นเราจะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกก่อนนะคะ เราไปนับดูผลไม้มะม่วง มะม่วงสุกนะคะ อยู่ในตะกร้ามีกี่ผลคะ ตะกร้าก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ในตะกร้ามีสามผล ส่วนในถาดล่ะคะ เราไปช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แป เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มีทั้งหมด สิบห้า นะคะ สิบห้า ผลนะคะ เราไปสร้างโจทย์ปัญหาช่วยกันค่ะ เราไปช่วยกันสร้างโจทย์ปัญหาการบวกก่อนนะคะ ก็บอกว่าต้นกล้ามีมะม่วงสุกอยู่ในถาด สิบห้า ผลอยู่ในตะกร้า สาม ผล ต้นกล้ามีมะม่วงสุกทั้งหมดกี่ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ จะได้ว่า สิบห้า บวก สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปนะคะ เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการลบค่ะ เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาได้ว่า ต้นกล้ามีมะม่วงสุกอยู่ในถาด สิบห้า ผล อยู่ในตะกร้า สาม ผล ต้นกล้ามีมะม่วงสุกในถาดมากกว่าในตะกร้ากี่ผล เราจะเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สิบห้า ลบ สาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจค่ะ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกและการลบจากภาพพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก่อนอื่นเลย เราจะสร้างโจทย์ปัญหาการบวก โดยรูปภาพที่เราได้มาก็คือมีผลไม้อยู่สองอย่างใช่ไหมคะ มีฝรั่งนะคะ ฝรั่งมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าผลนะคะ ชมพู่มีกี่ผลคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ชมพู่มี สิบสี่ ผลนะคะ เราสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ว่า ฉันมีฝรั่ง ห้า ผล มีชมพู่ สิบสี่ ผล ฉันมีฝรั่งและมีชมพู่รวมกันกี่ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า ห้า บวก สิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ส่วนปัญหา ส่วนโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เราก็จะสร้างโจทย์ปัญหาการลบได้ว่า ฉันมีฝรั่ง ห้า ผล มีชมพู่ สิบสี่ ผล ฉันมีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่กี่ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สิบสี่ ลบ ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ